สวัสดีค่ะ ก็เป็นร้าน Musique Cafe and Bistro นะคะ เป็นร้านที่อยู่ตั้งคู่กับโรงเรียนสอนดนตรีเอื้อมอารีค่ะ พุทธมณฑลสาย สอง ซอย สามสิบสาม ค่ะ จุดเด่นของร้านนะคะ ก็จะเป็นร้านที่เน้นเหมือนเป็นคาเฟ่สำหรับครอบครัว บรรยากาศอบอุ่นที่เหมือนกับว่าให้คนเข้ามาเนี่ยเหมือนมาทานอาหารเบเกอรี่กาแฟต่างๆที่เหมือนมาบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าด้วยร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่กับโรงเรียนด้วยโรงเรียนสอนดนตรี เมนูเด็ดๆก็แนะนำเป็นกาแฟเลยค่ะ เพราะว่ากาแฟของที่ร้าน Musique Cafe and Bistro เนี่ยจะใช้เมล็ดกาแฟที่เป็น special สำหรับทางร้านเลย เพราะฉะนั้นรสชาติก็จะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นนะคะ ของกาแฟแล้วก็เบเกอรี่ต่างๆที่เป็น homemade แล้วก็อบสดใหม่ด้วยค่ะสำหรับร้าน Musique Cafe and Bistro เนี่ยค่อนข้างที่จะครบวงจรนะคะ เพราะว่าจะมีอาหารเป็นอาหารจานเดียวที่รสชาติแบบคุ้นมือมากๆ อร่อยมากๆเลย แล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีเบเกอรี่ คือมาที่เดียวก็ครบจบในมือเดียวอร่อยบรรยากาศอบอุ่นด้วยค่ะ Musique Cafe and Bistro เหมาะสำหรับทุกคนเลยค่ะ ได้ตั้งแต่ครอบครัว จะมาเป็นคู่รัก จะมานั่งทำงานเดี่ยวๆเลยก็ได้ จะมากับเพื่อนก็ได้ค่ะ สำหรับร้าน Musique Cafe and Bistro นะคะ ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย สอง ซอย สามสิบสาม ค่ะ อยู่คู่กับโรงเรียนสอนดนตรีเอื้อมอารีเลยนะคะ ก็หาได้ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถติดตามได้นะคะที่เพจ Musique Cafe and Bistro นะคะ ก็อยากให้มากัน เพราะว่าเรามีโซนใหม่ๆขึ้นมาเยอะมากเลย อยากให้มาชื่นชมบรรยากาศแล้วก็ทานอาหารขนมอร่อยๆกันนะคะ